คิดเด่นเจมของอาหารมังเสรีไม่อยากเชื่อว่ามันคืออาหารแบบเจอ๊อใช่น่ากินมากอืจัดจ้านแบบกลมกลม่อมช่ำๆ่กระชุ่มกระชวยอ่ะรสมันกำลังดีมากเนี่ยคือไม่หยุดแล้วนะแย่แล้วล <laughs> ำบากมากอเลือกทุกอย่างไม่ได้หรอแฮปปี้มาก ค,คุณอยู่กับอี t a า a า i t h b r รอันนะครับวันนี้อยู่กับผู้ชายคนนี้เด็กแล้วชื่อคุณการ์ตูนครับคุณการ์ตูนนะครับเมื่อคุณการ์ตูนมาแปลว่าอาหารมันจะต้องเป็นมังสวิรัติหรือไม่ก็เจแน่นอนอยู่แล้วใช่เนื่องจากว่าอีพีนี้จะออนช่วงเทศกาลกินเจพอดีพอพุ่งเทศกาลกินเจเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะมีภาพจําว่าอาหารเจต้องเป็นแบบอาหารจีนแบบมีผัดแบบเลี่ยนๆแบบแป้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหม จนเรามาเจอร้านนี้เธอเรียกว่าเป็นเหมือนแบบคิดเด่นเจมของอาหารมังสุย้าท่ามกลางพระรามสองเนี่ย <Wow. S 2> ท่ามกลางแบบเสาปูนทั้งหลายแหล่วีเพ็ดแ็บนี้ซ่อนอยู่ตรงนี้เลยร้าน <c oughs> นี้ชื่อว,ว,ว่าตำมังก็คือเชื่อว่าอว่าตำมังก็คือแปลว่าเป็นแนวตำๆที่เป็นสายมัง ใช่ฟังดูเป็นแนวแบบร้านอาหารอีสานแนวส้มตำอะไรเงี้ยใช่นะแล้วก็จะบอกว่ามันเป็นอาหารอีสานที่เป็นสามเลเวลนะคุณจะสั่งมังสั่งวีแกนหรือสั่งเจก็ได้อ,อย่างการ์ตูนมากินมังที่นี่ก็มีก็มีให้เลือกหรือใครนะเป็นวีแกนก็มีถ้าเป็นเจคือจะแบบว่าผักกินสุดตัดหมดซึ่งวันนี้ทางร้านก็คือแบบว่ารีเควสว่าขอเป็นเจนะเขาก็จัดแบบเจมาให้แต่ละอย่างเห็นแล้วก็คือแบบ ไม่อยากเชื่อมันคืออาหารแบบเจอะใช่น,น่นกินมากน้ำลายไหลแหล้วเนี่ยจะเริ่มอะไรก่อนดีอะกระตนูนเริ่มจากสิ่งนี้แล้วกันอันนี้เรียกว่าอะไรครับตำม,ม่วตตำม,ม่วเส้นขนมจีนมเม็ดกะทินแล้วก็จะมีแบบเหมือนกากหมูเจเนาะใช่ใช่มากระตนูนจ้วงเถอะบริการตัวเองเนาะเอาเลยครับมันก็จะมีทั้งเส้นมะละกอ,อมีทั้งแบบถ่วงอกอมีทั้งเส้นแบบเส้นขนมจีนก็เป็นตำม่วที่แท้เนาะ แล้วก็ใส่ปลาาเจด้วยนี่ผมอ๋<น>อใส่ปลาราเจด้วยเออเราก็เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะเราคนไม่กินปลารากินปลาาเจแล้วจะเป็นยังไงเนาะอะไรเงี้ยไหนขอดมกลิ่นก่อนโทษนะการ์ตูนให้ครบส่มันต้องควรวางในท็อปปะใช่พร้อมไหมฮะการ์ตูนพร้อมแล้วครับเอาเลยอ่ะสัสี่จ้าอืมอร่อยอ่ะอืมรสชาติแบบแต่ว่าไงดีอ่ะ จัดจานแบบกลมกลมแ่ห้องอะรย่างเี้ยจัดจานแบบลงตัวคือเน,นี้ยเป็นคนกินเผ็ดกลางค่อนน้อยรสนนี้คือรสที่นี่ชอบเผ็ดแบบกําลังแบบกระชุ่มกระชวยแต่ไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้เผ็ดจนแสบไม่ได้เผ็ดเวอร์ใครกินเผ็ดเวอร์ะต้องขอดีควสทางร้านว่าขอเผ็ดเพิ่มทางร้านาดูโง่เฮงนี่แล้วว่าอ,อาจจะกินเผ็ดไม่มากเขาเลยทำรสนี้ซึ่งนี่ชอบเลย ประมาณนี้กำลังดีนะผมว่าคนทั่วไปแบบนี้กาลันอร่อยเลยมันการว่ามันสามารถกินได้เรื่อยๆพอแบบกระชุ่มกระชวยปลาเตอรถรสมันแบบว่ามันกําลังดีอ่ะมันไม่เค็มโดดแล้วมันไม่ได้แบบมีกลิ่นแรงด้วยอ,ะอ่ะเขาใส่ทั้งผัวงอบทั้งขนมจีนทั้งเส้นมะกรเนาะเ็คเจอร์จะมีหลากหลายแบบด <Wow. S 2> ้านท็อปนี้เข้าไปอีกเะ ทำให้แบบว่ามันมีอะไรกรอบๆให้มันแบบว่า <S <S 2> <S 2> เฮ้ยกรอบจริงป้ะแทบไม่รู้สึกว่ามันคือของเจอะแล้วคือนั่นเป็นสิ่งพันจากขวดเหลืองเต้าหู้อย่างหนึ่งอันนี้เดานะแต่มันแบบแทบไม่รู้สึกเลยกินเพลินนะ <S 2> <S 2> <S อย่ามาวางไว้หน้าทีวีนะหมดนะ <S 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 ตอนแรกนะเราก็กลัวว่ามาร้านเนี้ยเราจะอาจจะไม่เก่งเรื่องอาหารที่เราจัดจานเจอจานแรกท่านก็หลงรักไปแล้วต้มแซ่บเจนะฮะสามสี่จาน เปรี้ยวนาแล้วก็เค็มตามมารู้สึกว่ารสชาติหวานนิดๆกำลังดีอืมกําลังดีอะแบบทําเป็นต้มแซบอ่ะรสมันกําลังดีคือมาแบบเปรี้ยวหวานแล้วก็เผ็ดร้อนอะปาขม้นมาในคอตัวเต้าหู้หรือตัวเนื้อสัตว์เจเนี่ยพอกินแล้วมันมีฟิลเหมือนกระเพาะปลาปะคลายคลายกระเพาะปลาอืมแต่มีความแบบเฟิร์มกว่าอ่ะหมูคลุกฝุ่นฮะมาเป็นไม้ๆเลยอันนี้เราก็รีเซเป็นแบบเจเจจ้าเรากัดเลยล้วกันอ่ะพร้อมนะสัมสี เป็นเนื้อสัตว์เจนึบๆและเครื่องหมักฉ่ำๆอืมซึ่งเครื่องหมักเนี้ยมันจะมีความแบบหวานเผ็ดป่ะหวานเผ็ดแล้วก็มีเปรี้ยวนิดๆเปรี้ยวจากมะขามโอ้ให่านแค่มารียวมะขามเปรี้ยวจากมะขามมีกลิ่นมะขามอารมณ์เหมือนน้ำจิ้มลูกชิ้นที่เป็นเป,นเ,ปนเจ้มามะขามอ่ะใช่แต่<บ>มันมีความหอมกว่าม,มีความแบบเผ็ดร้อนของพริกปวดและข้าวคั่วใช่ กรดูพจะพองเขาส่วนรสชาติของตัวเนื้อสัตว์เจเนี่ยมันเหมือนเหมือนหมูปิ้งอะมีความแบบเหมือนหมูปิ้งเลยอะนี่ก็ไม่หยุดนะล <c oughs> องวางก่อนอจริงนะสิ่งนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ถ้าไม่บอกว่าเป็นยังไงถ้าไม่บอกว่าเป็นเจอะจะคิดว่าเป็นเนื้อหมูเพราะว่ามันเหมือนเนื้อหมูมากจริงอันเนี้ยซุปหมัยเจจ้า ดูจัดจานนะดูจัดจานมากอันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึงที่ใส่ปลาล้าเจเนาะใช่หอมนะอันนี้จะมีกลิ่นของป,าปาลาปลาล้ามากกว่าตะเกี้นี้อืมแต่เป็นกลิ่นที่ทําให้แบบกําลังน่ากินอะ่ะกําลังอร่อยกินแล้วไม่รู้สึกความแตกต่างว่ามันคือสมบัติไม้เจ <Wow. S 2> อู้สึกมันก็คือสมบัติสมบติเลยอะ่ะเลยอะ่ะแล้วรสเค้ามีความแบบ เผ็ดร้อนกำลังดีเนาะกำลังดีตอนนี้กินหลายๆจานรวมๆกันอ่ะด้วยความเข้าควพริกนเขามีทุกจานเลยอกป่าตอนนี้ในปากนั้นมันเริ่มแบบอ้วนๆแล้วร้อนๆอยู่ในปากแต่แต่มันไม่ได้ร้อนแบบว่าอุ้ยทนไม่ไหวนะมันแบบกำลังแบบจะชุ่มกระชวยทำให้แบบอยากกินอีกอ่ะกำลังจรเลิญอาหารเลยนี่ต่อมาเนาะอันนี้ก็คือหมกหัวปลีจ้าก็ความอีสานน่สาเนาะกลมกล่อมอ่ะมีความแบบ กลิ่นสมุนไพรสมุนไพรกินบักชีลาวขึ้นมาเลยอืบักชีลาวขึ้นมาเลยแล้วก็ให้ความรู้สึกแบบสมุนไพรมากเลยใครชอบผ่าสุขภาพต้องชอบมันเป็นแบบมีความัวเปลีกินแล้วบบลมันรู้เลยมีความแบบเป็นโบแาบพวกพืชผักอะ่ะแล้วก็ไปปรุงรสเผ็ดกลมกลมนะ่อมเนาะพรอนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ผเผ็ดเวอร์ไม่ไรเนาะให้ความรู้สึกเหมือนเป็น local food เลยออ่ืเป็นแบบว่าอาหารท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยเลยอืม,ม,มีความแบบถึงเครื่องนะ อ๋อจะบอกว่าตอนนี้ที่ไปดื่มอยู่คือน,น้ำกระเจี๊ยบนะฮะส่วน่งกระตูมเป็นแก๊กควยไม่ใช่ของผมเป็นน้ำมะตูม๋อโทษเป็นแก๊กเออน้ำมะตูมเนาะซึ่งที่นี่จะมีแบบเป็นกระเจี๊ยบมะตูมแก๊กควยที่เป็นน้ำสมุนไพรที่ขายช่วงเจนะครับเนี่ยก็สั่งมาก็ดีนะเพราะาอาหารแต่ละอย่างมันแบบอาจจะไม่ได้เผ็ดมากแต่มีความร้อนๆก็กินน้ำหวานๆมันเข้ากันนะอาหารจะเป็นตัวน่จะเป็นริดร้อนเนาะอันนี้ก็จะเป็นน้ำสมุนไพรริดเย็น มาแบบรักษาสมดุลฉันกินเผ็นไม่เก่งเนาะต้องบอกก่อนแล้วจ้าแล้วไม่เผ็ดไม่เผ็ดแต่พอมันเริ่มสะสมอ่มันเริ่มเริ่มรมลล้อนๆอ่ะไปต่อแต่ของผมสําหรับผมผมว่ากาลังดีนะกําลังชิลเลยนี่ปลาร้าบองเจเว้ยปลาร้าบองฉันก็ไม่ค่อยได้กินแล้วนาะเพื่อนผมอาคนอีาสานเยอะเขาจะชอบกันมากเลยปลาร้าบองอืมนี่จ้ากินอีคำเนาะกินหอมอืม อร่อยคุณนึกเดานะอาจจะเป็นเห็ดฝอยเพื่อให้เจกเกอร์คล้ายแบบปลาสั้นเดานะรสชาติลัาลางดีมากคือผมไม่เคยกินปลาลาบองมาก่อนไม่เคยเหมือนไม่เคยเหมือนด้วยแต่ว่ารู้สึกว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ถูกใจมากรสมันกลมกล่อมกว่าที่เคยดับตอนแรกคิดว่าขาหุ้มปลาลาบองอคือ้าพมาอาจจะรสชาติจัดจัดกลิาากกก่นรุนแรงนออกปะ คิดว่ากลิ่นมันจะแรงกว่านี้และคิดว่ามันจะเค็มกว่านี้แต่เปล่ามันกําลังดีอ,อันนี้อร่อยมากามันอารมณ์แบบเหมือนกินแบบเห็ดฝอยเจแต่เป็นเวอร์ชันอีสานนะปกติเราจะเคยเจออาหารเห็ดฝอยเจช่วงเจนีะออกมาเห็ดแบบเห็ดเป็นเห็ดแบบเป็นขาเห็ดเห็ดฝอยเงี้ยอันนี้ก็คุยดีคุอจะเข้ากันมากเนี่ยคือไม่หยุดแล้วนะแย่แล้ว <laughs> นี่คือไม่หยุดแล้วนะเนี่ยม,มันมีความแบบเกาะตัวมากเลยอ,อันนี้คือกินแบบสมจริงมากเลยนะคือแบบ เอร่อยจริงอะไรจริงไม่มีแอคติ้งนะคืออันไหนอันไหนที่กินเยอะๆคือกินจริงนะแก <laughs> ก็คือกับการ์ตูนฉันก็คือไม่ไม่มีการบออวังมาแดงซิ้นคือกินก็คือกินจ้ะ <laughs> ไปอีสานแล้วมาทางใต้บ้างขานมจีนน้ำยาปูเจลักมากแกคลักแบบแล้วก็สีดูน่าจะจัดชั้นฐานะลูกหลานคนใต้ฉันจะพิสูจน์เองว่านางเป็นอย่างไร กระตุ้นไปก่อนเลยจ้ะเดี๋ยวฉันตามมานี่อร่อยมากอมเอาจริงป้าตอนดูสีอะคิดว่าจะเผ็ดกว่านี้ก็ปรากฏว่าไม่ค่อยเผ็ดแล้วเอาจริงป้ะมันอาจจะไม่ใช่น้ำยาปูแบบใต้จ๋าเพราะว่าฉันได้กลิ่นกระชายขึ้นมาซึ่นง,นงน้ำยาทางใต้จะไม่ได้ใส่กระชายอันนี้จะเป็นความแบบเค็มๆหว,วาน กลมกล่อมเอยไม่เผ็ดมากนะฮะเด็กน่าจะพอกินได้ไหมอย่าเลยมันก็ยังมีความเผ็ดอยู่นะมันก็ยังมีถ้าอย่าเลยหมูกรอบพริกเกลือเจดูดิเหมือนปะน่ากินมากเหมือนเกินนี่หอมนะอืมรสมันกำลังดีมากคือมันกรอบแหละเราก็รู้มันคือหมูกรอบเจแต่เราเคยเจอบางเจ้าแบบที่เขาเอาหมูกรอบเจไม่ได้ปรุงอะไรเลยอ่ะมาทํา รสมันก็จะอ่อนอันนี้ไม่ฮะตัวหมูกรอบมันเหมือนผ่านการหมักการปรุงมีรสในตัวเคม็มนิดนิดเนาะแต่ว่าแต่ละจานเนี่ยคือรสชาติมันจะแบบกําลังดีนะคือคําว่าจัดจานที่ว่าเนี่ยมันเป็นการแบบว่าจัดจานที่แบบลงตัวมไม่ได้แบบว่ารสจัดจนเกินไปหรือว่าแบบทรมานไตนะไม่บอ,อกแล้วเค็มนํำนิดนะดอะปรุงมาอย่างดีอะแล้วเป็นเจอะรสข้าวมันไก่เจนี่ก็เป็นไก่ทอดเดี๋ยวนะ มีแบบเลือดเจจะขอชิมเลือดเจก่อนได้ปะมันแรงตรงเลือดเจนี่แหละไม่เคยเห็นว่าแบบเมนูเจมีทำสิ่งนี้ด้วยอ่ะเหมือนมากจริงมีความวุุนๆอ่ะน่าจะเอาแบบเต้าหู้หรือว่าแบบเต้าหวยอะไรมาทำปะเออมันทำเต้าหวยบุนบุนใช่น้ำจิ้มหอมมากเดี๋ยนะฉันชิม่ลนฟิลแบบข้าวมันไก่ทอดจริงๆอ่ะ ข้าวมันไก่ทอดเนี่ยเป็นเมนูโปรดสมัยเด็กของผมเลยแล้วการที่ผมจะกินมังสวิรัตไปเรื่อยๆเนี่ยผมคิดว่าผมคงไม่มีโอกาสได้กินอีกแล้วแต่ได้มากินที่นี่คือแบบชดเชยเหมือนชดเชยสิ่งที่ขาดหายเรามองว่าโอเคเรากินอะว่าเรารู้แหละมันคือข้าวมันไก่ทอดเจเนาะแต่ตัวข้าวมันอ่ะถึงปกตีเวลากัดหข้าวมันต้องใช้น้ำซุป น้ำซุปที่ทํามาจากน้าซุปไก่ถูกป่ะนี่ก็เป็นเจแล้วเป็นซุปผักอ่ะแล้วให้มันเป็นรสชาตินี่ถือว่าโอเคเลยอ่ะมันเป็นข้าวมันสุาพที่ไม่ได้มันเกินไปเลยอือือก็คือแบบแฮปปี้ดีงามมากคือรู้สึกว่าถ้าคนที่ชอบกินข้าวมันไก่ทอดนะอันนี้รู้สึกว่าชดเชยได้อือือจริงสายมังคือชอบมากชอบมากทีเนี้ยถึงตาที่เราจะต้องลําบากแล้วกระตูน เลือกหนึ่งอย่างที่ชอบที่สุดบนโต๊ะนี้ลำบากจริงๆลำบากมากมเลือกทุกอย่างมันไม่ได้หรอกเมื่อ <c oughs> อะไรดีอ่ะมันแบบรักพี่เสียดายน้องอะ่ะให้หนึ่งสองสามแล้วกันยังยากเลยจัดอันดับยังยากเลยเดี๋ยวนะนี่ได้ละหนึ่งสองสามอุ้ยแบบ เอาแบบว่าเอาสามสามอย่างที่ชอบแล้วกันไม่ต้องจงอานหนไอ้เอาสามอย่างที่ชอบแล้วกันนะที่ชอบมากกว่าอย่างอื่นนิดนึงแล้วกันเออหมูคุกฝุ่นอ่ะหมูคุกฝุ่นนะเพราะว่าอันนี้แอบลำเอียงนิดนึงเพราะว่ามันรู้สึกเหมือนชดเชยสิ่งที่เราชอบในวัยเด็กแล้วกันคือคือเราชอบกินหมูปิ้งอตอนเด็กมันมีรสชาติเหมือนหมูปิ้งอ่ะบวกกับมี ที่เพิ่มเข้ามาก็คือมีกลิ่นของมะขามมีแบบว่าข้าวคั่วอะไรเงี้ยเนื้อหมูข้างในเนี่ยมันให้ความรู้สึกแบบคิดถึงหมูปิ้งในวัยเด็กอ่ะอันนี้อย่างแรกอย่างที่สองก็คือต้มแซบเพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินแบบว่าอะไรที่มัอนกบบว่าซดน้ําร้อนๆคล่องคออะไรเงี้ยก็เลยชอบต้มแซบอีกอย่างหนึ่งก็ยากเหมือนกันแจวองแล้วกันแจวองมันให้ความรู้สึกที่แปลกใหม่แต่แบบ กินเพลินนะชอบอ่ะมันมีแบบว่ากินคู่กับผกัผกผักแล้วก็แคบหมูเจใช่ออให้ความรู้สึกสุขภาพด้วยโอเคสําหรับเราเหรอคุณก็จะเห็นแล้วอันดับหนึ่งสิ่งท่ฉันกินเยอะสุดก็คือหมูก,กรอบโคพริกเกลือจิ้มไม่หยุดจริงๆเพราะว่าเราเคยเจอหมูกรอบเจ <c oughs> บางจ้าว่ะมันแบบัจือแต่ที่นี่แบมีรสชาติมากอันดับหนึ่งอันดับสองหรอปลาบอง เพราะว่าเป็นคนไม่เคยกินปลาบองไม่เคยกินแจ่วบองเลยแล้วพอกินผมรู้สึกเพาพอมันเป็นเห็ดอ่ะเราสุกว่าเราเราชอบรสเค้ากลมกล่อมมากแล้วยิ่งแบบจิ่งหมาแค่หมูเจเลยอันดับสามอะขอให้ตําม,ม้วเว้ยตำม่วคือเป็นรสที่สำหรับเรานนํะมันไม่เผ็ดเ,เ,เกินไปเราก็ส่วน<ม>เรากินได้เรื่อย<ม>ๆเพลินๆอะไรอย่างเงี้ยน้องนี่คือ<ม>สามดับของเราสเก็ตข้อสาของเรากระตู้นั่นคือแทบไม่ซ้ํากันเลยจริงๆไมาแล้วแต่ความชอบเนาะใครมีโอกาสถ้าเป็นช่วงเจ คุณก็มากินเจนที่นี่เลยครับที่ตำมังนะครับตรงพระรามสองแต่ละาเกิดสมมติว่าเป็นช่วงแบบเลยเจไปแล้วแล้ววันนึงคุณอยากกินอะไรที่มันดูบเบาๆเนอะปะวันนี้ฉัอยากกินมังประจําเดือนประจำสัปดาห์เพื่อให้ร่างกายรู้สึกเบาแต่ยังคงความรสชาติจะจ้านไม่จืดชืดอยู่ก็แนะนํามาที่ตำมังได้นะครับเพราะว่าในวันอื่นๆที่ไม่ใช่ช่วงเจน,เนี่ก็จะมีทั้งแบบ มังและวีแกนด้วยใช่คนที่วีแกนวีแกนก็สามารถมาได้แล้วคือเขาแยกครกนะคือครกของคนที่เป็นมังสวิรัตเจแล้วก็วีแกนคือแยกกันไม่ได้แบบว่าปนกันใช่ต้องถามกระตูนแหละแบบว่าสายมังเจ้าประจำกินที่นี่แฮปปี้มากไหมแฮปปี้มากคือถ้าอยู่ใกล้แถวนี้ผมน่าจะได้มาบ่อยกว่านี้เอแต่ไดที่อาจจะอยู่ไกลไปนิดนึงเนาะแต่ว่าถ้าเกิดใครมีโอกาสมาแถวพระรามสองหรือว่าแถวนี้ เราชอบอาหารสไตล์แซบๆบแต่กินอะรมรูเออเบาๆหน่อยคือมันไม่ต้องแบบเนื้อสัตว์หนักๆเนาะ<ช>ก็แนะนําที่นี่เลยนะครับแวะเถอะคือต่อให้แบบไม่ได้กินเจกินมังอะไรเงี้ยมากินก็รู้สึกอร่อยนะเอ็นจอยเอ็นจอยได้เอ็นจอยได้จริงๆเอ็นจอจริง,รงๆนะครับก็ขอบคุณนะครับกระตูนด้วยนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญให้อีกครั้งนะฮะก็ มาทุกครั้งไป็นไครับไม่ผิดหวังใช่ไหมครับ,รบไม่เคยผิดหวังเลยสําหรับพี่ใบอันอ้นคือผมต้องขอบคุณพี่มากกว่าที่พามากินของอร่อยๆตลอดเลยเนี่ยพอสายมังสายเจก็คือกินเจกินมังก็ต้องนึกถึง <c oughs> กระตูนนะครับออกเกือบทุกอีพีนะครับแล้วก็ขอบคุณตํามังด้วยนะครับที่วันนี้แล้วว่าจัดอาหารอร่อยๆมาให้เราคือแบบเฮ้ยแบบไม่ได้พูดเล่นคือเรากินเราซัวสับเรานะเราเป็น ไม่ได้เราไม่ได้เป็นสายแซ่บไม่ได้เป็นสายอีสานเราสึกว่าอาหารหลายอย่างมันเผ็ดกลมกล่อมมันกินได้เธอแล้วมันไม่รู้สึกว่าขาดหายไปแม้จะเป็นอาหารเจก,ก็ตามหลากหลาย,ายนี่จะมีอาหารหลากหลายนะอันนี้เราแค่แบบว่ามา,าให้ดูบางส่วนเท่านั้นเองคือมีหลากหลายมากนอกเหนือจากอีสานมันจะมีแบบของทอดมีแบบอเป็นอาหารจานเดียวบางอย่างก็มีสับใครที่บอกว่ามากับเพื่อนที่อยากกินที่อีสานอาหารจานเดียวอื่นๆก,ก็ก็มากันได้ที่ตำหมากพูดถึงบรรยากาศร้านก็คือแบบว่าดูอบอุ่นดูแบบว่า สบายๆอ่ะเป็นบรรยากาศสบายๆน่านั่งใช่จริงเป็นห้องแอร์ครับมีห้องแอร์ไม่ต้องกลัวร้อนแต่ถ้าเกิดจอดรถอาจจะแนะนำว่าไปจอดที่โรงพยาบาลบางกะก้าแล้วก็เดินมานะจะสะดวกที่สุดเดินไม่ไกลเนาะก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับขอฝาก Eat Around b r i a n ทุกช่องทางนะครับ f a c e ุ o ก k Fanpage ทุกช่องทาง Instagram TikTok ฝากติดตามกันด้วยนะครับนาะจะได้ติดตาม คอนเทนต์ของเรากันต่อไปก็จะสัรหาของอร่อยให้คุณกินเหมือนเดิมนะครับอีพีหน้าไบรยอันจะพาคุณไปกินอะไรที่ไหนอย่างไรกับใครฝ่ายต,ต่างคนนี้ไบรอันกับกบตูนหถุนเสียววินที่อยู่หลังกล้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ